ทำไมเสียงห้าเจ็ดมันใหญ่งั้นนะครับ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขับสี่วาล์วนะครับผมแดงจีใส่กับห้าสาม โอ้ เฮ้ยไฟมันช็อตว่ะพี่ ใช่ไหม ฮูราบันเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงียนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่กับ มังซีโรเซ <laughs> แล้วก็โอ้โห ทำไมเสียงห้าเจ็ดมันใหญ่งั้นนะครับ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขับสี่วาล์วนะครับผมแดงจีใส่กับห้าสามฮะ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปสนามบุรีรัมย์นะครับผมไปดูพี่แบงค์ซ่อมรถนะทุกคนเออก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวรอชมกัน นี่ ไปไหนพี่ไปไหนเขาไปทางนี้ เดี๋ยวเราก็ให้เขาไปออกไปก่อนนะทุกคน โอ้ ลมตีหนาว่ะบิดเป็นรอยบิดเป็นรอยว่ะเมื่อกี้นี่ แล้วก็ไม่ได้แอกอะไรนะ <laughs> ช่างที่เขาห้าสามมาช่างบอกว่าขามห้าเจ็ดเบื่อแล้ว สี่ว้าก็ประกอบไม่ทันนะทุกคนก็เลยได้ขับห้าสามมาอันนี้มันไม่รุ่นทรงเชงขอนแก่นนี่วะ <laughs> ทรงเชงแบนโคกว่ะ พี่ซิฟก็ไม่กล้าเอารถมาทุกคนกลัวโดนผมมาเออแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่กับ KR พีเฟรมนะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอชมคลิปเลย อันซุปเปอร์ซิ่งนี่เขาเสียจัดเลย โอ้ ยกแดกไว้หนึ่งที หยอกหยอกหยอก ตอนนี้เราก็อยู่แถวๆข้างสนามเลยทุกคนเออก็คือห้องพักพวกผมอยู่แถวข้างสนามนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ไกลมากอะทุกคนเราสามารถสามารถขับรถมาได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขับแรงอะไรนะ ต้องพาช่างซิ่งไปเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน <laughs> โอ้ <laughs> ว่าจะเอาห้าสามมาเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเฮ้ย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 นี่มันเบรกเบรกเท้านี่เบรกเท้าของแท้นี่ทุกคน <laughs> โอ้โหรถเยอะจัด ตะเลิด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 หากับรถ <laughs> โอ้โหเราตะเลิดไปทุกคน <laughs> มันสนุกดีว่ะทุกคน แต่ว่าต้องเอาห้าสามก็ห้าสามมาใส่กันนะ อันนี้ไม่ได้รถมาไงเลยแบบเอาเปรียบเพื่อนนิดนึง ไม่นิดเลยผมสี่วาวเนาะเอาเปรียบเขาโคตรแรงอ่ะ เขาห้าสามห้าเจ็ดกันเฮ้ยแต่แม่งเสียงห้าเจ็ดอันแม่งแบบเสียงใหญ่มากอ่ะ พาช่างมาเติมน้ำมันครับผม เพราะว่าถังน้ำมันช่างสิ่งกระติดเดียว เป็นไงครับเป็นไงครับ
วาวน่าจะไม่ไหวป่ะ
เฮ้ยแต่แม่งเสียงใหญ่ว่ะ เนาะเสียงรถเสียงรถมัน เย้ เฮ้ยเราก็ไปโมกช่างเหมือนกัน เราไปชักห้าเลยเราบอกแม่ใส่ชักห้าเลย เอาเอาเอา ช่างสิ่งใจเย็นครับช่างสิ่ง เราจะขับธรรมดาธรรมดาพอครับเราเราไม่อยากขับแรงอันตราย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เปิดเป็นรอยเปิดเป็นรอยใครที่มางานต้องมาแหย่จมูกทุกคนนะครับผมเออ คือเขา save เรื่องไอ้ ความปลอดภัย อือหือตอนนี้เราก็ถึงหน้าสนามเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวขอตัวไปแหย่จมูกก่อนค่อยว่ากันอีกทีทุกคน ตอนนี้เราก็สวอปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปดูกันว่าคนข้างในมันจะเยอะแค่ไหน <laughs> แม่งเบสแม่งเอาไม่อยู่อ่ะ หาเต้นที่แบงก่อน นี่ครับเต้นที่แบ่งโอ้โหมัดรวมเลย มัดรวมไม่รู้ใครต่อใครอยู่เต็มโอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมถ่ายดูอีกว่าตอนซ้อมเป็นยังไงนะทุกคนไปเจอกัน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมคือพี่แบงค์ไม่ได้ซ้อมนะครับผมเราก็จะกลับกันแล้วนะทุกคน ไปตอนนี้เรากลับที่พักกันทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่คลิปหน้าได้ดูแน่นอนผมใส่กับพี่เฟรมนะครับผมรถอ่านสตาร์ทเฉยๆก็โซ่ขาดนะ <laughs> ไม่ไม่โซ่ขาดโซ่ขาดไม่ได้พังเดี๋ยวเขาจะว่ามือระเบิดอีกใช่ไหมเออ แรงมันแรงเกินมันแรงเกินเออ เอา โคตรเท่อะรถพี่เฟรมอะ ดูดิทุกคน เดี๋ยวผมส่องไฟดู นี่ได้เด็ดขาดได้เด็ดขาดไปสองที <laughs> โอ้แต่ออกเทนแบบหอมฉุยอ่ะหอมฉุยอ่ะ ทำไมมันก็สวยนะทุกคนเนี่ยดูดิ อย่างสวย อ่า ฮะ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน รถมันมีไฟนี่เสียนกันแท้ๆใส่ด่ากันนี่แหละ โอ้ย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  ผมว่ารถผมน่าจะวาไปแล้ว โอ้โหโอ้โห เปิดโดยช้างซิ่ง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับผมก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมคนถึงจะเยอะเพราะว่าวันนี้อ่ามันเป็นวันซ้อมไงทุกคนก็จะมีแต่ทีมช่างนะครับผมวันแข่งกันอาจจะมีคนมาดูเยอะอยู่ เดี๋ยวผมลองใส่ลองใส่กับรถไปเฟรมแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหปรับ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  รถเราต้องรอดให้กลับบ้านนะครับผม <laughs> เราต้องขับกลับบ้านนะทุกคน ไม่รอดไม่ได้นะไม่รอดในงานหยาบ ช่างช่าง เฮ้ยไฟมันช็อตว่ะพี่ ใช่ไหม เออผมก็ว่างั้นแหละ ชิบหายอ่ะ <laughs> ควันออกไหมพี่ มันออกดิมัน มันออก มันออกสายระบายออกท่อหมดเลยอะ ชิบหายแล้ว
เอาเพราะว่ารถมันไม่มีไฟเนี่ยจะให้มันแรงยังไง
โซ่ขาด มึงมาครับมึงมาครับ เฮ้ยเฮ้ย ล่าสุดได้เอารถเชงยันแล้วครับน่าจะลูกแตกว่ะ เฮ้ยไม่ได้บวกกับพี่เลยว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮะ เราในกล้องบอกกับท่านผู้ชมทั้งหลายแหละ มีคนคนเบิ่งเป็นหลานเลยนี่ อีหลี
ไม่ดังเหรอวะ
โอ้ยไม่ได้แอคแล้วไอ
ไฮโซแถวนั้นวอหรือมีแต่เด็กแว้น
<laughs> มีแต่วัยรุ่นหัวโปก โอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวดูสาเหตุกันทีว่ารถเป็นไรนะครับผมบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุกครูเนาะเจ๊ผู้